เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร
สวนเด็ดเอ็ดตะโรวันนี้นะคะมินนี่พาคุณผู้ชมมาชิมกระท้อนอร่อยอร่อยอยู่ใกล้กรุงเทพนี่เองมินนี่อยู่ที่จังหวัดนนทบุรีนะคะที่นนทบุรีเนี่ยเขาก็มีกระท้อนชื่อดังขึ้นชื่อนะเป็นกระท้อน GI ประจำจังหวัดเขาบอกว่าอร่อยนุ่มฟูหวานไม่ต้องทุบก็หวานค่ะ จะเป็นยังไงตอนนี้เดี๋ยวกำลังเดินตามคุณลุงสิริพันธ์เจ้าของสวนนี่อยู่ข้างในคุณลุงคะ โอ้โหดกมากเลยอะ เนี่ยในถุงนี้ทั้งนั้นเลยใช่ไหมคะเนี่ย
อาช้างทั้งนั้นเลย สวัสดีครับเชิญครับ
นี่เลยคุณลุงสิริพันธ์นะคะเจ้าของสวนกระท้อนห่อศิริพันธ์อยู่ที่อำเภอเมืองจังหวัดนนทบุรีนี่เอง
ครับ ครับตำบลไทรม้าครับ
เมื่อกี้มินบอกคุณผู้ชมว่าความจริงนนทบุรีเรามีกระท้อนแบบเป็น GI ประจำจังหวัดเลย
กระท้อนที่เรามาปลูกเนี่ยมันเป็นพันธุ์ปุยฝ้ายแต่ดั้งเดิมเนี่ยเขาปลูกที่บางกลางเขาไปจด
ค่ะ ค่ะ
GI เป็นชื่อกระท้อนห่อบางกลางพื้นเดิมของบางกลางเนี่ยเป็นกระท้อนพื้นเมือง
อืม
ก็จะมีพันธุ์นิ่มนวลพันธุ์ท้ายครัวพันธุ์อะไรแต่มันจะลูกเล็กแล้วก็ เริ่มสูญพันธุ์ไปหมดแล้วแต่ตอนนี้ที่เรามาบูรณะใหม่เนี่ยเราปลูกพันธุ์ปุยฝ้ายพันธุ์เนี่ยมันดี
ค่ะ อืม
คือลูกใหญ่แล้วมันได้ตลาดน้ำหนักดีแล้วก็รสหอมรสชาติหอมหวานแต่ลักษณะที่ปลูกก็คือต้องยกร่องเพื่อให้น้ำมันตกแล้วก็เวลาฝนตกมาน้ำมันไม่ขังพื้นเราจะสูบออก
ค่ะ
มันจะทำให้ปุ๋ยไม่แหยะ
หนูกำลังจะถามว่าต่างจากที่อื่นยังไงในเมื่อคุณลุงบอกว่าเป็นปุยฝ้ายจังหวัดอื่นๆเขาก็ปลูกปุยฝ้าย
มีเหมือนกัน ครับพื้นที่ปลูก
พื้นที่หนึ่ง
เรายกร่อง
ค่ะ
แล้วก็ที่จุดเด่นของเราเนี่ยคือเราจะใช้สารเลนธรรมชาติใช่ไหมฝนมันชะเนี่ยมันจะชักขี้ผงปุ๋ยอะไรลงไปแล้วก็สาดใบของเขาเนี่ยมันจะทำให้ดินฟู
อื
แล้วก็เนื้อก็จะฟูตามแล้วเราก็ใส่ปุ๋ยอินทรีย์ช่วย
ม ค่ะ นอกจากสาดเลนแล้วมีเทคนิคอื่นไหมคะที่ทำให้กระท้อนอร่อย
ก็คือการห่อ
คุณลุงบอกว่าอีกหนึ่งเทคนิคที่ทำให้กระท้อนห่อบางกลางเนี่ยอร่อยแล้วก็สมชื่อคือกระท้อนห่อ
ครับต้องห่อ
จะไม่ห่อไม่ได้ถุงที่ใช้ห่อจะเป็นถุงสีน้ำตาลแบบนี้แล้วก็ไม่ใช่ถุงห่อมะม่วงคือถุงห่อมะม่วงข้างในเขาจะเป็นคาร์บอนดำๆที่เราห่อเนี่ยเรากันอะไรบ้างคะคุณลุง
มันจะมีคาร์บอน กันแมลงวันทองต่อย
ค่ะ
อย่างที่สองคือให้ทึบแสง
อืม
แต่ไม่อับอากาศมันจะทำให้เนื้อเปลือกเนี่ยบางแล้วก็เนื้อฟู
อ๋อ
ไปธรรมชาติแต่เดิมโบราณเขาเลยมันจะไม่มีถุงสมัยก่อนนั่นแหละเขาใช้เป็นตองแห้งมาเย็บเขาเรียกกระโปรง
ค่ะ ซึ่งคุณลุงมีอุปกรณ์เนาะคือคุณลุงทำไม้ต่อท่อ PVC แล้วมีเชือกนะ
แล้ว ใส่หนังยางรัดกระบอกไว้ทับเชือกไว้
ค่ะ
พับถุงครึ่งหนึ่งใส่เข้าไปให้ลูกโตกว่ามะนาวหน่อยแล้วเป็นสีเขียวดวนๆอย่าให้เหลือง
โอ้ย
สีเนี่ยจะต้องแบบอมขี้ม้าอย่างเงี้ย
ค่ะ
ถึงจะห่อแต่ถ้าเขียวมะนาวห่อแล้วเดี๋ยวเขาไม่โต
หนูลองได้ไหมหนูลองหนูอยากลองอันนี้ 1 2 3
ตรงแรงเลย ปล่อยแล้วนั่นแล้วลั่นพวกแล้ว
แน่
อ้าวกลายเป็นห่อไปแล้วเห็นไหม
มือใหม่ก็ทำได้
เป็นไปได้ <laughs>
เมื่อกี้ห่อแล้ว
ครับ
ต่อไป
ถึงเวลาเก็บ
คราวนี้มีอุปกรณ์อีกแล้วอันนี้คือ
ไม้สอย
ค่ะ
กระท้อนเป็นไม้งามตัดครึ่งแล้วก็มาต่อเข้ากับทีเดียว
ค่ะ
มันจะทำให้ตรงและแข็งแรงเลย
และข้างหลังนะคะมีทีมงานคุณลุงกำลังเก็บให้ดูอยู่พอดีอันนั้นคือมืออาชีพเขาปีนขึ้นไปเก็บเลย
<laughs> การเก็บกระท้อนเนี่ยก็เหมือนคนตาบอด
ใช่ไหมคะ
เพราะว่ามันอยู่ในถุงเราไม่สามารถเห็นแต่เรามีเทคนิคของเรา
ค่ะ
คือเราจะใช้ถุงเก่า กับถุงใหม่อันนี้สังเกตดูนะ
เป็นสัญลักษณ์เนาะ
เป็นสัญลักษณ์ถุงเก่าเนี่ยมันซีดกว่าแต่บางปีเนี่ยมันมีหลายรุ่นเราต้องพ่นสีไว้
นี่เลยอันนี้ถุงซีดตรงสเปคเสียบชึบ
แล้วก็บิดยายหมุนกลับอย่างนี้นะหักแล้วมันจะหล่นเลย
บิด ค่ะ
อันนี้เราจะมีแผนกแกะแยกอีกชิ้นส่วนอีก
ค่ะ
เพราะว่าเราขนส่งไปเราไปทั้งถุงอย่างเงี้ยมันจะไม่ช้ำ
อ๋อคือปกติอะไม่ได้แกะโชว์แบบนี้แต่อันนี้ให้คุณผู้ชมดู
ไว้แกะ อันนี้คือไซส์กลางๆเล็กๆนะ
ค่ะแต่ผิวว่าสวยนะคุณผู้ชมดูสิ
นี่ อันนี้คือไซส์ปกติ
โอ้โห
อันนี้คือไซส์ปกติ
ผิวพรรณสวยมาก
มันจะเป็นกำมะหยี่และลูกแป้น
ใช่ไหมคะ รูปแล้วฟินมากเลยอะ
เอกลักษณ์ของปุยฝ้ายก็คือ ถ้าดูที่ลูกนะลูกเขาจะแป้นแล้วตูดเขาจะมีบอมนิดๆเหมือนสะดือดูที่ใบเนี่ยใบเขาจะเป็นสามแฉกแล้วหูเขาจะชิดกันแล้วท้องใบเนี่ยเขาจะคายเอกลักษณ์ของปุยฝ้าย
เดี๋ยวมินช่วยคุณลุงสอยก่อนแล้วเดี๋ยวไปชิม
ได้
ลูกแบบนี้มันต้องโดนนะ
ทุกเลยกับทุกปึ๊กโอเคติดอีก
โอเค ว้าย ไอ้รุ่ง นี่ ชึบโอ้โห โบเลย ถ้าอยู่เตี้ยๆนี่ก็คือ ใช้มือเด็กได้นี่ อันนี้โอ้โห นี่ ฟึบ จึ๊บ นี่
ทานได้เลย
ถ้าเราไม่ห่อเนี่ยมันจะเป็นยังไงคะคุณลุง
ก็จะพาให้ดูเลยว่ามันแตกต่าง มันจะไม่มีปุยเนี่ย
อ๋อนี่ก็ปุยนี่คุณลุง
แต่อะไรมันจะต่อยละ
คือเป็นรอยแมลงต่อยอย่างนี้ถูกไหมคะ
ที่ไม่ได้ห่อเขาจะต่อยแล้วก็ไข่ไว้ข้างใน อันนี้เปรียบเทียบอันนี้ที่ห่อแล้วนะ
นี่
พร้อม เห็นฝาฟูเขาไปเห็นไหม
โอ้โห คนละเรื่องกันเลยอ่ะ
ขนลุกเลยอ่ะ
<laughs> อันนี้คือไม่ได้ห่อนะคะส่วนอันนี้คือห่อ สำคัญมากเลยอ่ะ
หลักการทานแล้วก็ผ่าตามร่องเม็ดเนี่ย
ค่ะ
แล้วก็ทานจากเม็ดไปหาเปลือกพอฝาดแล้วก็ทิ้งไป
มันฟูจนขนลุกอุ้ยดูเนื้อสิ
<laughs>
ฟูมากเลยอ่ะ
ก็เดี๋ยวถึงได้มีชื่ออ่ะ
เอาจริงๆจากใจนะคุณผู้ชม มันหวานมากเลยอ่ะ
น้ำตาเลี้ยงพี่
ปกติอะนะหนูกินกระท้อนแค่เม็ดอะมันจะหวานอมเปรี้ยวเปรี้ยวอมหวานอะไรอย่างเงี้ย
มันไม่ใช่อย่างนี้ อันนี้เปลือกก็ยังหวานเนี่ย
อันเนี้ยหวานแบบหวานเลยอะแล้วเนื้อมันฟูอะมันทำให้มันเหนียวหนึบนุ่มหนึบมากเลยค่ะ
ลองเปลือกก็ได้
อ่ะคราวนี้หนูจะลองเนื้อนะเม็ดไปแล้วนะ เนื้อนะคะคุณผู้ชม มันจะเปรี้ยวแหละอันเนี้ยแต่นะรสชาติเขาอะ
มันจะ
มันยังมีความหวานปนมันกลมกล่อมมาก
กรอบ
แล้วมันไม่ได้เปรี้ยวโดดหรือฝาดโดดอะแล้วถ้าเรากินไล่นะทีเดียวแบบ
มันจะได้รสของมัน
3 รส อร่อยมากบอกเลย คุณลุงฤดูกาลเลยค่ะหนูจะได้กินกระท้อนแบบนี้เมื่อไหร่เห็นคุณลุงบอกว่าเนี่ยมันมีหลายรุ่นอะไรอย่างเงี้ย
โดยธรรมชาติกระท้อนของจังหวัดนนท์เนี่ยมันจะแก่ช่วงต้นเดือนมิถุนาถึงสิ้นเดือนกรกฎาคมเดือนเดียว
ค่ะ ค่ะ โอ้โห
มีตังก็ไปซื้อนอกฤดูก็ไม่มีขายเพราะกระท้อนนี่แล้วก็ไม่มีทวายด้วยต้นหนึ่งเราจะไว้อย่างน้อย2
ค่ะ
รุ่นพอแล้วก็ลูกมีกลางกับใหญ่ไม่มีเล็ก
กินสดๆมินว่าอร่อยแล้วนะแต่ทำอย่างอื่นกินก็
ก็ไปแปรรูปส่วนมากเขาก็เอาซื้อไปเขาก็ไปทำทรงเครื่องทำลอยแก้ว
ค่ะ โอ้โหวันนี้ครบวงจรไปค่ะคุณลุง กระท้อนที่เก็บมานะคะโอ้โหคุณลุง
ใช่ไง
พอมารวมๆกันนะแล้วเราจะได้คัดไซส์ที่แบบ
จับโบ
จัมโบ้ จัมโบ้จริงๆคราวนี้กระท้อนสดๆเมื่อกี้เราชิมไปแล้วในสวน
ชิมกับต้นเลย
คนชอบกินจะรู้ดีว่าเขาเอามาทำเมนูอย่างอื่นได้อีก
แปรรูปได้ กระท้อนห่อทรงเครื่อง
ซึ่งอันนี้บอกคุณผู้ชมก่อนนะคะว่าเราทำให้ดูเป็นตัวอย่างแต่ว่าคุณลุงไม่ได้ทำขาย
ครับ ไม่ได้ทำขาย
ติดปากน้อยมาก
<laughs> เพราะเราเอากระท้อนห่อมาทำ
อร่อยมากค่ะ และอีกแบบหนึ่งกระท้อนลอยแก้ว
ตัดเอาเฉพาะปุยกับเปลือกมา
ค่ะ ค่ะ
ทำ
คือด้วยความที่พื้นฐานเนื้อกระท้อนอ่ะมันนุ่มมันนิ่มนะคะแล้วก็ติดฝาดอ่ะน้อยมากคือมินว่ามันกลมๆ3รส
ปุยแล้ว ใช่
ได้ความหวานเปรี้ยวฝาดเล็กๆปัก GPS มาได้เลยที่สวนกระท้อนห่อสิริพันธ์คุณลุงใจดีคุยสนุกมากถ้าเกิดว่าคุณผู้ชมทำสวนกระท้อนอยู่แล้วแบบเฮ้ยทำยังไงให้อร่อยก็มาขอเทคนิคได้เหมือนกันเนาะ
ทอดห่อสิริพันธ์เลย ขอบคุณครับ ได้ครับเรามีวิธีปลูกถ่ายปุ๋ยยังไงให้น้ำยังไงมันมีเทคนิคขั้นตอน
ค่ะ แล้วก็ต้องขอโทษคุณผู้ชมนะคะที่อยู่ไกลๆอีกทีนึง ที่สวนไม่มีส่งออนไลน์
ไม่มีครับ
มาซื้อได้ที่สวน
ครับ
เนาะเท่านั้นเลย โทรหาคุณลุงนะคะ
ใช่ครับ
วันนี้ขอบคุณคุณลุงมากนะคะ
ครับขอบคุณครับยินดีครับ
สนุกสนานมากแล้วก็กระท้อนห่อบางกลางอร่อยจริงๆมินยืนยันอีกเสียงหนึ่ง
เรื่องเด็ดเอ็ดตะโร